วันนี้นะครับผมมี build ยาสึเกะที่ผมคิดว่าดีที่สุดในเกมนะครับ เป็น build ที่แบบว่า restore เลือดหรือว่าเติมเลือดเนี่ยตลอดเวลาเลยนะ ซึ่งทำให้ยาสึเกะเนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายกันดีนะครับ ก่อนจะไปเริ่มรับชมคอนเทนต์นะครับผมเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็กและก็ซัมโอทำคลิปดีๆในช่องนี้กันต่อไป ถ้าเกิดว่าพวกคุณพร้อมกันแล้วก็ let's go เรามาพูดถึงจุดเด่นของ build นี้กันนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็คือเราจะไม่มีอะไรที่มายุ่งยากเลยครับ แล้วก็คือบุกทะลวงเข้าไปเป็นแลมโบ้เลยนะทุกคน แล้วอาวุธที่ใช้คือเอโบนะครับคานาโบนั่นเองนะ เป็นกระบองยักษ์ของญี่ปุ่นเขาอะนะครับ คราวนี้นอกจากว่ายาสึเกะเนี่ยจะถึกทนเติมเลือดได้ตลอดเวลา โดยที่อาจจะไม่ต้องใช้ขวดเลือดเลยด้วยซ้ำมันขึ้นอยู่กับระดับความยากของแต่ละคนนะครับว่าเล่นแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ Extreme เนี่ยมันก็จะตึงมือในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเล่น normal หรือว่าต่ำกว่า normal ลงไปเนี่ยคุณจะเป็นเทพเจ้าไปเลยนะ คราวนี้นอกจากจะฮิวแรงแล้วคานาโบเองก็ตีโคตรแรงเลยด้วยทุกคน และยังมี combo พิเศษที่เดี๋ยวผมจะแถมให้นะว่าใช้ยังไงนะกับอาวุธที่ผมใช้ไปเราไปเริ่มดูกันที่เกียร์ก่อนเลย เรามาเริ่มกันที่เกียร์ที่ผมใส่กันนะครับ ที่ผมเลือกนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยสำคัญยังไงนะอย่างแรกเลยนะครับพระเอกของงานนั้นก็คือคานาโบนั่นเองนะครับคานาโบเนี่ยเจาะจงเลยนะทุกคนจะต้องเป็น Venom Pillar เท่านั้นครับ จะต้องเป็น Venom Pillar เท่านั้นสาเหตุว่าทำไมต้องเป็น Venom Pillar ทุกคนจะรู้จักการตีหนักของเกมอยู่แล้วเนาะก็คือชาร์จ อาร์ หนึ่ง หรือชาร์จ อาร์ สอง ชาร์จ อาร์ บี หรือว่าชาร์จ อาร์ ที เนี่ยคราวนี้เนี่ยให้ทุกคนสังเกตนะครับถึงความแตกต่างนะ ถ้าเกิดว่าผมใช้อันอื่นที่มันไม่ใช่ Venom Pillar ที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มันถึงจะออกท่าอย่างนี้เนาะหรือเอาง่ายๆถ้า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ชาร์จตีอ่ะมันก็จะตีธรรมดานะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นอกจากว่า อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง ครั้งมันถึงจะหวดสวิงอย่างนี้นะ แต่ถ้าเป็น Venom Pillar ที่ผมใช้นะครับ มันไม่ต้องกดชาร์จทุกคนมัน อาร์ หนึ่ง แล้วมัน อาร์ สอง หวดเลย นั่นก็คือมันจะทำให้ damage ของเราเนี่ยแรงมากๆนะครับ แล้วก็วนได้ด้วยหมายถึงว่าพอ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง ไม่ต้องชาร์จเลยครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ตีไปอย่างนี้เรื่อยๆ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อันนี้คือ combo ที่ผมแนะนำให้ใช้กับเซตนี้กับ build นี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำ damage ได้ต่อเนื่องมากๆ คราวนี้ความสามารถแรกก็คือการชาร์จ Attack โดยที่แบบไม่ต้องชาร์จอ่ะ มันสามารถที่จะแบบ chain แบบชาร์จได้เลยทุกคน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง หรือจะ อาร์ สอง ไป อาร์ หนึ่ง ถ้า อาร์ สอง ไป อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็คือ อาร์ สอง จะเป็นตีธรรมดา แต่ อาร์ หนึ่ง จะเป็นตีชาร์จ ถ้า อาร์ หนึ่ง ไป อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง จะธรรมดา อาร์ สอง จะตีชาร์จ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะครับ ส่วนอันที่สองผมเลือกเป็นไม่มีใครสามารถจะหยุดการตีของผมได้ เพราะว่าเวลาที่ผมหวดเนี่ย เนื่องจากว่าคานาโบอ่ะมันช้า ผมไม่ต้องการให้ใครมาหยุดผมในการตีทั้งนั้น ผมก็เลยเลือกเป็นอันนี้นะครับ มาอันต่อมาเรามาดูพระรองของงานนะครับ พระรองของงานเนี่ยผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นอกจากว่าจะต้องการเลือดเนาะ อันนี้เป็นดาบคาตานะนะครับ ซึ่งความสามารถอันแรกของเขาเนี่ยก็คือทุกครั้งที่คุณจบ combo อาร์ หนึ่ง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  หรือ อาร์ สอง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  หรือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการจบ combo นะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าสู่สถานะอ่อนแอหรือว่าตัวเหลืองนั่นเอง อันที่สองนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณ parry ได้ศัตรูจะกระเด็นถอยหลังไปในระยะหนึ่ง อันนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเปิดช่องให้เราแบบหายใจนิดนึงเลยว่าเราจะทำอะไรต่อไปอย่างนี้นะครับ มาดูกันที่ส่วนหัวกับส่วนตัวซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนหัวเนี่ยผมไม่ได้บังคับนะในเรื่องของข้อแรก แต่ข้อที่สองผมบังคับว่าคุณต้องมีครับ ข้อแรกเนี่ยผมเลือกเป็นทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวลาคุณ parry ศัตรูได้หมายถึงว่าเวลาคุณ parry ศัตรูปั๊บเนี่ยเลือดเขาก็จะลดลงไปในระดับหนึ่ง อันนี้แล้วแต่ความยากนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแบบ story หรือ easy parry ทีเดียว ตัวลูกน้องกระจอกกระจอกเนี่ยก็อาจจะตายได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเล่นยากๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตาย มันอาจจะลดป้องหนึ่งหรืออาจจะลดแค่นิดเดียวเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ผู้เล่นจะเลือกนะว่าจะไปทางไหน หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบไอ้การ parry อันนี้เนี่ยนะ คุณจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ครับ ผมแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Samurai Daimyo Helmet of Regen นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่คุณตายเนี่ยมันจะยังไม่ตายทันที แต่มันจะเปิดโอกาสให้คุณประมาณสักไม่ถึงสามวิอะครับในการเติมเลือดหรือทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นการเอาตัวรอดที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบไหน แต่ของผมเองผมใช้เป็นอันนี้อยู่เพราะผมไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าเราคงไม่ตายกันอยู่แล้วอะครับ คราวนี้มาดูอันที่สองนะครับ ก็คือเติมเลือด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตี Weak Point Attack นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า Weak Point Attack คืออะไร Weak Point Attack คือในกรณีที่เรา parry ศัตรูนะครับ หรือทำอะไรก็ได้ แล้วศัตรูมันเป็นตัวเหลืองในสถานะอ่อนแอเนี่ย แล้วเรากดตีเบาค้าง แล้วเราตีเข้าไปเนี่ย ไอ้ Attack ครั้งนั้นอ่ะ มันจะถือว่าเป็น Weak Point Attack ทันทีนะครับ อาร์ สอง ค้างไม่ได้นะ ตีหนักค้างไม่ได้ ต้องตีเบาค้างนะครับ ถึงจะได้เลือดคืนเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธีการเติมเลือดของบิวนี้นะครับ มาดูส่วนตัวกันบ้าง ส่วนตัวเนี่ยนะ ในเรื่องของอันแรกนะครับ ก็คือทำให้ยาสึเกะเนี่ยสามารถที่จะ parry ท่าแดงได้ อันนี้สำคัญมากๆครับ เพราะเราจะเจอหลังๆเกมเนี่ย เราจะเจอตัวที่มันใช้ท่าแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เราก็ parry ท่าแดงแล้วก็ตามด้วย Weak Point Attack ได้เลย เราก็จะเติมเลือดได้นะครับ แล้วอันที่สองเนี่ยผมเลือกเป็นมีโอกาสที่ศัตรูที่โดนการชาร์จตีเนี่ยจะตายเลยทันที สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอะครับ ผมใช้ท่าหวดไปหวดมาเนี่ยบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็ สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอาครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอันไหนที่ดีกว่านี้ คิดว่าดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันบอกกันดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมใช้อันนี้จน end game เนี่ยผมก็ยังใช้อันนี้อยู่ก็ยัง work อยู่นะครับ อันสุดท้ายแล้วนะ ก็คือบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดเนี่ยต่อ Mastery Point ที่เราลงทุนไปในหมวดหมู่ของซามูไรนะ อันนี้ก็จะเหมือนกับ Build Now A ก่อนหน้านี้ การทำงานเหมือนกันเลย อันที่สองเนี่ยมันบวก สิบเปอร์เซ็นต์ stat ให้กับคานาโบนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็คือเพื่อนๆดู stat ของคานาโบผมตอนนี้นะ สี่พันแปดร้อย ดูอันแรกก็พอ Weapon ดี พี เอส นะครับ สี่พันแปดร้อยสามสิบแปด ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเครื่องรางออกเนี่ย อันที่มันไม่มี stat ของคานาโบนะครับ คานาโบผมมันก็จะเหลือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบห้า เห็นไหม แล้วก็อันอื่นๆข้างล่างเนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะครับ ก็ผมก็เลยเลือกครับ เพราะว่าเป็นอาวุธหลักของเรานะ เลือกเป็นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ stat ให้กับคานาโบนั่นเอง อ่ะ จบไปแล้วครับกับเรื่องเกียร์ เราไปต่อกันที่ Mastery กันเลย Mastery Point ของคาตานะนะ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่อันนี้อันเดียวครับ ท่านี้นะครับ Payback นั่นเอง Payback เนี่ยจะทำ damage นะครับ ศัตรูเนี่ยด้วย ability damage เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะคืนเลือดให้คุณเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ และมันจะดียิ่งขึ้นไปอีกเมื่อคุณอัพขั้นที่สองนะครับ Overrun นะ สอง stack อัพเต็มนะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณแบบยิ่งเลือดของคุณเนี่ยยิ่งเหลือน้อยอ่ะ damage มันก็ยิ่งแรง แล้วเราก็ยิ่งได้เลือดเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะ ในกรณีที่แบบใกล้ตายเราก็เปลี่ยนจากคานาโวมา แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นคาตานะ แล้วเราก็ใช้ท่านี้เลยครับ อันต่อมาก็คือเพิ่ม damage ของ Payback แล้วก็แล้วก็ Payback ไม่สามารถที่จะโดนบล็อกหรือว่าโดน parry ได้ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย ส่วนอันที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ จะใส่อันไหนก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ที่ต้องใส่เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่ มันก็จะไปเพิ่มคาตานะ damage ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเล่นแต่คานาโบอย่างเดียวเนี่ย ก็เอาไอ้พวกนี้ไปลงอย่างอื่นก็ได้นะครับ อืม ก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ย เมื่อเราลงทุนไปมากเท่าไหร่นะครับ ยิ่งเราลงทุนเนี่ย คาตานะมันก็ยิ่งแรงขึ้นเนาะ ผมก็เลยเลือกไปอันนี้ แต่หลักๆแล้วคาตานะผมมีเอาไว้ใช้ท่า payback ท่าเดียวเท่านั้นเอง ผมไม่ได้เอามาใช้ท่าอื่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือใช้คานาโบอย่างเดียว เราไปต่อกันที่อันต่อไปกันเลย คานาโบนะ ด้านซ้ายสุดอัพเลเวลสามนะครับ อัพเต็มเลยนะ ก็คือเพิ่ม damage ต่อการจบ combo นะครับ ก็การที่เรากด อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง นั่นก็ถือว่าเป็นการจบ combo เหมือนกันนะ เพิ่มไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ของ ability เก้าเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มนะครับ ขั้นสามนะ ลด damage ที่จะเข้ามาหาเราทุกประเภทเลยลง หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเพิ่มความแทงให้กับยาสึเกะนั่นเอง อันเนี้ยทุกคนมันเป็นการสลับกันการตีหมายถึงว่าเขาให้เราสลับแบบ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง มันก็จะออกมาเป็น combo ที่แบบเห็นตามภาพนะครับ ซึ่งไอโบเราทำได้เหมือนกัน ไอที่เราใช้อยู่ก็ทำได้นะครับ แล้วก็การที่เราสลับไปไปมาๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้อะดรีนาลีนเนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage การสลับไปไปมาๆเนี่ยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยิ่งถ้าเกิดว่าเราตีไปในทิศทางที่ต่างกันนะทุกคนมันก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะ อันนี้ผมอัพไว้เพื่อที่จะเอา buff สุดท้ายของอันนี้เฉยๆแต่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าท่านี้นะครับ Slugging Rampage เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยโดนโจมตีได้ด้วย หมายถึงว่าตัวอื่นมันอาจจะมาตีเราได้ในขณะที่เราหมุนๆอยู่อย่างเงี้ย พอขั้นสุดท้ายเนี่ยมันหมุนยาวเลยทุกคน หมุนยาวมากๆ แต่มันก็โดนตีได้ด้วยไง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอยากจะใช้ก็ได้นะ ไม่ไม่ได้ว่ากันครับ ใช้ก็ได้นะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมมาเลือกใช้อันนี้แทนนะครับ ก็คือ Spine Breaker นะครับ หักกระดูกสันหลังนั่นเองนะ อันนี้ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แต่เวลาที่ผมหักเนี่ยผมก็ได้เลือดคืนนิดนึง แต่ว่าตัวของความสามารถที่เขาอธิบายเนี่ยนะเขาไม่ได้บอกผมนะว่ามันจะเพิ่มเลือดก็คือหลังจากที่เราก๊อปแล้วมันลงไปนอนแล้วเราตีซ้ำอีกทีนึงเนี่ยเราได้เลือดคืน แต่อันนี้มันไม่ได้บอกว่ามันได้เลือดคืน ผมก็เลยอ่ะงั้นผมก็ใช้แล้วกันนะ ถ้าอย่างนั้น อันนี้ผมใช้เลยครับดีมากๆ เอาไว้เคลียร์แบบ เอ โอ อี นะ ก็คือทำ damage ability เนี่ย ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ซึ่งมันแรงมากนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stagger ด้วย ขั้นต่อมาเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด dash นะครับ ซึ่งซึ่งไอ้ dash เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราพลาดหรือตีเราไม่โดน หรือเออเอออ่องอ่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้การตีพื้นที่แบบว่ามันทุบลงไปที่พื้นเนี่ยมันเป็นวงกว้างขึ้นมาอีกนะครับ เป็น shock wave ขึ้นมา อันเนี้ยทำให้วงมันกว้างขึ้นไปอีก ขั้นสุดท้ายนะครับหมายถึงเห็นป่ะวงมันอ่ะมันพุ่งไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคน แล้วก็เพิ่ม damage ของวงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันสุดท้ายนะจะเป็นการตีด้วย อาร์ หนึ่ง แล้วก็สลับ อาร์ สอง หลังจากที่ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมันโดนศัตรูเนี่ยให้ทุกคนกด อาร์ สอง ทันที มันจะทำให้ อาร์ สอง มันออกมาเร็วขึ้นนะครับ อันนี้การจบ combo เนี่ย damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะเขาตีให้จบ combo ก่อนปั๊บโป้งเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องตีโดนแล้วขอให้ตีลมไปก็ได้ พอตีลมเสร็จก็ตีต่อเลย ก็ทำเอาง่ายๆคือทำให้คานาโบเราตีเร็วขึ้นครับ สุดท้ายแล้วสรุปเลยนะกับ Mastery คานาโบเนี่ยคืออัพให้ครบทุกอัน เพราะว่าพออัพครบทุกอันปั๊บนะคานาโบ passive มันจะไปอยู่ที่เลเวลแปดคานาโบ damage บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับ เราไปต่อที่ Mastery อันสุดท้ายกัน หัวข้อซามูไรนะครับ ฝั่งซ้ายเลยนะ ก็คือเราได้เลือดคืน หกเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราฆ่าศัตรูนะครับ หนึ่งตัว อัพ max นะครับ สาม ขั้น อันนี้ลด cooldown ของ ability ต่างๆของเรา อัพ max เหมือนกัน สาม ขั้นจะกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็อัพ max สาม ขั้นก็คือเพิ่ม damage นะครับ ต่อช่องอะดรีนาลีนที่เรามีอยู่อะช่องละ หกเปอร์เซ็นต์ นะ แถวต่อมานะครับ อันนี้ผมอัพไว้เฉยๆแต่เอาจริงๆไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสประหาร อัพไว้เพื่อที่จะเอาอันนี้นะครับ เป็น passive นะ ก็อัพไว้ครับ อันต่อมา Link Attack นะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน แต่ก็อัพไว้เพื่อที่จะเอา point เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็อัพไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้นะ อัพเอา point เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็อัพเอา point เหมือนกัน ไม่ได้ใช้ใน build นี้นะ อันนี้ผมใช้ใน build นี้นะครับ ก็คือ Battle Cry มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stack แต่แค่แป๊บเดียวนะ ไอ้ติดอ่อนแอเนี่ยครับ มันจะแค่แป๊บเดียวจริงๆ แต่อันนี้ขั้นนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ขั้นต่อมาเนี่ยศัตรูที่โดนเราร้องใส่นี่นะครับ จะโดน damage แรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ท่านี้นี่นะ เราจะได้รับ damage น้อยลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ขั้นสุดท้ายเลยดีที่สุดนะครับ เมื่อเราใช้ท่านี้ปั๊บเนี่ย เลือดเราจะค่อยๆเติมนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดจำนวนทั้งหมด สิบ วินะ แล้วก็ลด damage ที่เข้ามาหาตัวเราลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมอัพไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ใช้นะ อันนี้ก็เอาไว้วิ่งพุ่งชนก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันครับ อัพไปเลยเพื่อที่จะเอา passive เฉยๆนะ อันนี้เพิ่มช่องอะดรีนาลีนนะครับของเราหนึ่งนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งแล้วเรามาดู passive กัน อันนี้ผมยังอัพไม่ max นะ ไม่ max เนี่ยก็คือมัน max แปด ตอนนี้ผมมาเจ็ดแล้วนะครับ ก็คือเพิ่มเลือดสูงสุดเนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่า rank ต่อไปเนี่ยผมอัพเต็มทุกอันเนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นมากๆเลย ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Mastery Point ไอ้เลเวลของเราเนี่ยมันขึ้นเยอะอยู่แล้ว เราจะได้ Mastery Point จากหลายๆแหล่งไม่ว่าจะเป็นการฆ่าไดโชซามูไรหรือว่าอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเราจะทำอะไรได้กับ Point เหล่านี้บ้างนะครับ เราเข้าไปที่ส่วนของตัว Knowledge Rank แล้วเราก็มาเพิ่มตรงนี้ได้ครับ เอา Point มาลงทุนได้นะ อย่างเช่นอันนี้ของผมเนี่ยผมเพิ่ม Damage ของอาวุธฟาดฟัน ก็คือลงทุนไป ยี่สิบ Point เลยนะ แล้วก็ Damage ของการชาร์จตีอีก ยี่สิบ Point ก็คือบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage ต่อเกราะ damage ต่อการเจาะเกราะ damage ability damage ต่อศัตรูที่อ่อนแอ ไอ้ trick อันเนี้ยเอาไปใช้กับนาโอเอะก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนขั้นสุดท้ายที่เราจะปลดได้ เราจะต้องมี knowledge point ขั้นสุดท้าย ซึ่งผมต้องการ knowledge point อีกสิบสี่ ซึ่งผมยังไม่ได้ไปทำนะ แต่แค่ตอนนี้มันก็ดีแล้วมากๆแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าปลดอันสุดท้ายได้ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีก โอเคก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วย gameplay เหมือนเดิม หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กัน ยังไงเจอกับผม BADZNEW ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ
これが我が定め。